โรงเรียนกำแพง ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ประจำอำเภออุทุมพรพิสัย จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2501 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 89 ไร่ 27 ตารางวา สัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปปราสาทสระกำแพงใหญ่ อยู่ในวงกลมล้อมรอบด้วยชื่อและปรัชญาของโรงเรียน มีอักษรย่อ กพ คำขวัญของโรงเรียน ศิษย์กำแพง แกร่งพลัง วิชาดัง วินัยดี ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างส่องโลก สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วง เหลือง ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นอินทนิล วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ สู่มาตรฐานสากล เป็นพลเมืองที่ดี ตามวิถีความเป็นไทย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนกำแพงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เมื่อปีพุทธศักราช 2559 โดยใช้มิติทางการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นสื่อในการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีการบริหารจัดการแบบ บวร บ้าน วัด เป็นเครื่องมือในการพัฒนา โดยความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมครูและผู้ปกครองโรงเรียนกำแพง สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนกำแพง ชมรมครูและบุคลากรเก่าโรงเรียนกำแพง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และได้เชื่อมความสัมพันธ์ ผูกพันกับผู้ปกครอง ชุมชน และวัด ร่วมผลักดันจัดการศึกษาร่วมกัน โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และเป็นรูปธรรม เริ่มตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน การจัดทำแผนปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการในทุกวิชา โดยยึดหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ เพื่อผลักดันการทำงานของโรงเรียนให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนี้ ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าครบทุกคน
ชาจรา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กำแพงแกร่งพระหลักวิชาดังวินัยดีทบทวนปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างส่องโลก
โรงเรียนได้นำเอาหลักการประชาธิปไตย มาใช้จัดการเรียนการสอน คารวะธรรมหน้าเสาธงในโรงเรียนทุกเช้า ปลูกฝังให้ผู้เรียนเคารพในสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีการอัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 มาเพื่อเป็นกำลังใจ แรงบันดาลใจ และแนวทางในการดำเนินชีวิต
อบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติสืบไป พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชน
แสดงอัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มทักทายด้วยการไหว้ กิจกรรมรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่
รุ่นน้องม.2 เคารพรุ่นพี่
กิจกรรมแสดงความเคารพคุณครู นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมตามหลักสูตร โดยการกำหนดคาบคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น สัปดาห์ละ1คาบเรียน และจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการร่วมกับโรงเรียนศีลห้า โดยได้นิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงเรียนเป็นประจำทุกวันศุกร์ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนตนรักษาศีล มีส่วนร่วมในการทำบุญ สืบทอดพระพุทธศาสนา โดยมีมัคทายกน้อย เป็นผู้นำในการประกอบพิธีทางศาสนา
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
กิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม Make It Up for You กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย กิจกรรมเพื่อส่งเสริมการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ เช่น กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมวันปีใหม่ไทย กิจกรรมการวิ่งเพื่อการกุศล กำแพงรัน 2020
กำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษคณะกรรมการศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ร่วมกับคณะครูอาจารย์โรงเรียนกำแพงนำโดยนายวิเชียรบุญมาก
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มาอยู่กับเราที่อุทุมพรพิสัยนะคะ ไม่ว่าจะเช้าจะดึกนะคะ งานไหนท่านไปหมดนะคะ ท่านพ่อเมือง
5 4 3 2 1 เราทำการปล่อยตัวนักวิ่งในระยะทาง 5 กิโลเมตร เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเจอกันที่จุดเส้นชัยนะคะ
กิจกรรมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา กิจกรรมคุณธรรมตามโครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ รางวัลระดับ 3 ดาว กิจกรรมสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น กิจกรรมแปรรูปเห็ดนางฟ้า กิจกรรมทำขนมถั่วเคลือบงา กิจกรรมสานเก้าอี้หวาย กิจกรรมปลูกผักสวนครัว เช่น ผักคะน้า แตงกวา ถั่วฝักยาว
อยู่อย่างพอเพี
การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์
ยงใกล้ตัวความสุขยังมี
การปลูกแก้วมังกร กิจกรรมทำนาปลูกข้าวหอมมะลิ
อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ร่วมกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น จากกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้พฤติกรรมของผู้เรียนมีการพัฒนาที่ดี มีคุณธรรมนำความรู้ และสามารถสร้างเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่หลากหลาย ห่างไกลอบายมุข มีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลที่เป็นตัวอย่าง เช่น รางวัลชมเชยการคัดเลือกนักเรียนพระราชทาน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา 2562 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาศิลปวัฒนธรรม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2563 จากกรมกิจการเด็ก กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปีพุทธศักราช 2563 รางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิต เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 และ 2564 จากกระทรวงวัฒนธรรม โรงเรียนกำแพง โดยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา และได้นำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยขับเคลื่อนผ่านพลังบวร ทั้งในด้านการบริหาร การจัดการเรียนการสอน รวมทั้งการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวัน โครงการโรงเรียนศีลห้า จึงเป็นเครื่องมือในการสร้างคนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม สร้างคนดีสู่สังคม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งของประเทศชาติต่อไป